คุณหญิงผู้ก่อแล้วเอามันเข้ามาในบ้าน
คือ
พอที่หายกันขึ้นในบ้านกูอีตัวซวยอีตัวซวย
พอได้แล้วค่ะ
มึงกับแม่กูมึงกันวิ่งเต็มหน้าเลย ทุกอย่างที่หายหมดแต่ใครเขาก็ตาย เจ้าบ่าวตายสองคนแล้วมึงเห็นไหมอีแพรวมึงสร้างเรื่องนี้นะใช่ไหมกูจะฆ่ามึงให้ตายคามือกูอยู่ตีมึงตีมึง เฮ้ย
พอก่อน
วรพิษ
เป็นอะไรลูก
มึงบ้าหรือเปล่า
เป็นอะไรวรพิษ
พอได้แล้ว มันจะอะไรนักหนาไอ้บ้านหลังเนี้ย มีแต่ความวุ่นวาย คุณลุง แพรวพันธุ์น่ะ ตั้งแต่เด็กจนโตมันไม่เคยได้รับความรักจากใครเลย ไม่สงสารมันบ้างเลยไง จนมันโตเป็นสาว มันถูกไอ้คนบ้านเนี้ยย่ำยีมัน
วรพิษ
มีใครหน้าไหนปกป้องมันได้บ้างล่ะ
อีพิษ มึงก็เกลียดมันไม่ใช่เหรอแล้วมา แหม
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงลูก
ฮะ ทำไม ขึ้นนึกรักขึ้นมาเลยหรือไงฮะ
คุณพี่
ใช่ หนูว่าเคยเกลียดมัน แต่วันนี้ถ้าหากว่าไม่มีใครปกป้องมัน อีเพชรคนนี้ จะเป็นคนปกป้องมันเอง
วรพิษ
คุณลุงคุณป้า อยากรู้มากใช่ไหม ว่าใครคือพ่อของเด็กในท้องแพรวพันธุ์ คุณลุงอยากรู้ใช่ไหม ว่าใครคือฆาตกร
อย่าพูดนะ
ที่ฆ่าไอ้เจ้าบ่าวสองคนนั้นตายไปอ่ะ
รู้เหรอวรพิษ พูดไม่ได้ลูก
ฟังให้ดีนะคะ
อย่าพูด
ไอ้คนที่ทำเรื่องชั่วๆเร็วๆทั้งหมด
พอได้แล้ว
ไอ้พี่เล็กไง ได้ยินไหม
อีพิษ ไอ้ อีพิษ ชั่ว ไอ้ อีสารเลว ไม่น่าเก็บมาเลี้ยงอีชั่ว มึงอยู่กับพูดมึงเลยนะ ลูกกูตะเล็ก เป็นถึงขุนนางในวังหลวง ลูกกูไม่สร้างเรื่องชั่วแบบนี้ แล้วไม่เอาตัวมาเกิดพวกหญิงแบบนี้แน่
ไม่ทำเหรอ
ถอดคำพูดเลย
ไอ้พี่เล็กกับมันก็แค่ไอ้คนที่ไม่มีความรับผิดชอบเท่านั้นแหละ
ว่าลูกกูเหรอ
มันทำอะไรมันเคยรับผิดชอบได้บ้างไหม
หยุด
ไอ้พี่เล็กคนเดียวที่ทำเรื่องชั่วขึ้นมา ไอ้พี่เล็ก
อีพิษหวายหยุด ปล่อยฉัน
หยุดได้แล้ว
นี่ไง พบมึงคนเดียวไงอีตัวซวย เสน่ห์จังไรในบ้านกู สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมึงนี่ไงอีแพรว กูอยากรู้นะ ผู้ชายในบ้านหลังนี้ นอกจากกูแล้ว ถ้ากูไม่เอาคนอย่างมึง ใครจะเอามึงวะ
ผมรับเองครับคุณพ่อ
พี่ใหญ่ พูดอะไรลูก หมายความว่ายังไง
หมายความว่ายังไงลูก
หมายความว่า ผม จะแต่งงานกับแพรวครับคุณพ่อ
แต่ใหญ่ ไม่ได้นะ
พ่อใหญ่ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะลูก พ่อใหญ่ก็รู้ ว่าแพรวเจออะไรมาบ้าง พ่อใหญ่มั่นใจแล้วใช่ไหมลูก
เพราะผมรู้ทุกอย่าง ผมมั่นใจแล้วครับ ผมจะแต่งงานกับแพรว
ถ้าพ่อใหญ่มั่นใจ พ่อใหญ่รับปากกับแม่ ว่าจะดูแลแพรวพันธุ์ได้ แม่ จะเป็นแม่งานให้เองนะลูก
หยุดนะคุณหญิง บ้าไปแล้วเหรอ จะให้ลูกไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับผู้หญิงแบบเนี้ยนะ ไม่เห็นหรือไง
พี่
แต่งกี่คนก็ตาย ชีวิตลูกทั้งชีวิต ฉันไม่ยอมแน่ฉันไม่ยอม
คุณพี่ ลูกโตพอแล้ว ยอมรับ การตัดสินใจของลูกเถอะนะคะคุณพี่
คุณหญิงมะลิวัลย์ นี่เหลือแม่ที่รักลูก จะปล่อยลูกไปตายอย่างนั้นเหรอ
คุณพี่
ได้ เจ้ากี้เจ้าการดีนะ อยากจัดนู่นจัดนี่ฉันไม่เคยขัด อยากจัดนะใช่ไหม อยากให้ลูกแต่งนักใช่ไหม จำไว้นะ ถ้าลูกเป็นอะไร ถึงเธอจะเป็นเมียฉัน ฉันก็ไม่ไว้เธอแน่ แล้วมึงจำไว้ด้วยนะ ถึงวันงานแต่งมึงกับตาใหญ่ ถ้าลูกกูเป็นอะไรไม่แต่นิดเดียวเลยก็ จะฆ่ามึง ด้วยมือกูเอง
คุณพี่ มาคุยกับน้องนะลูก คุณพี่ คุณพี่ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่ต้องร้อง